Hi สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กันที่กระบี่ ในช่วงเที่ยวกับเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ EP นี้เปรี้ยวจะพาเพื่อนๆไปร้านอาหารที่แบบเด็ดมาก เป็นจะว่าร้านลับก็ไม่เชิง เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านฮิตที่ฮิตมากๆ แต่อยู่ในที่ลับนิดนึง เพราะว่าอยู่สุดหาดไร่เลเลยนะคะ ซึ่งร้านนั้นก็คือร้าน Tew Lay Bar บอกเลยว่าบรรยากาศคือดีมากนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอยากเห็นบรรยากาศว่าสวยขนาดไหนก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเลยนะคะ โอเค ตามเปรี้ยวมาเลยค่ะ ในวันนี้คือเราอะพักกันที่ ไร่เลการ์เด้นวิวใช่ไหมคะ แล้วเราจะเดินมาที่ Tew Lay Bar ก็ห่างจากที่พักของเราแค่100 เมตร มันก็เลยแบบใกล้มาก ใครที่มาเที่ยวไร่เลแล้วมาไม่ถึงร้านนี้ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงไร่เลเด้อ ก็คือต้องมาเด้อ โอ้โห ดูวิวก่อน ถ้าดูจากโกเวนโกก็วิวซ้อนแปลว่าวิวสวยนะคะทุกคนชอบดู ตอนนี้เราก็ถึงที่ Tew Lay Bar แล้วนะคะเพื่อนๆเดินตามมาเลย เดี๋ยวเราไปเลือกที่นั่งกัน คือมุมไหนก็วิวสวยบอกเลย ดูแผนฝั่งนี้ วิวก็สวย นี่ก็สวย เมนูนะคะทุกคน อาหารไทยกันบ้าง นี่เลย ที่เด็ดก็คือพิซซ่ามาที่นี่ก็คือต้องกิน ต้มยำกุ้งหนึ่งค่ะกะเพราเนื้อหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นพิซซ่าแนะนำอะไรพี่คะ
แนะนำเป็นซีฟู้ดกับฮาวายครับผม
ซีฟู้ดกับฮาวายนะคะเพื่อนๆอ๋ออย่างละครึ่งได้ก็คือถ้าเป็นสองหน้าคือ300
ฮาฟได้ครับฮาฟอย่างละครึ่งได้
บาท
ใช่ครับ
อ๋อโอเค อันนี้ต้มยำกุ้ง นี่กะเพราเนื้อนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะเพื่อนๆ two-tone เป็นหน้าอะไรนะคะพี่ลืม
เป็นฮาวายกับซีฟู้ดครับผม
ฮาวายกับซีฟู้ดนะคะ พิซซ่า ชีสยืดมาก อร่อย สมคำร่ำลือ บรรยากาศก็ดี เป็นรสชาติแบบ อเมริกันแท้ๆ แต่คนไทยทำนะ ค่ะและสำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาที่ Tew Lay Bar นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่า มาถึงกันตอนเย็นมากๆแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าตอนเย็นบรรยากาศเป็นยังไงคะพี่เดอ
ดีครับดีมาก
บรรยากาศดีมากคือฟังเพลงฟังเสียงขึ้นก็คือแบบ ได้ feel มากมาแบบ
ฟินฟิน
ฟินๆจิบเบาๆพอนอนหลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีทริปดำน้ำต่อ ดังนั้นวันนี้เราอาจจะกลับไวนิดนึง ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปดำน้ำกัน บ๊ายบาย